นี่นะครับ มาดูของนะครับ จะดูแต่ราคานะครับ แต่ของถูกผมก็ขายนะครับ เพราะว่า มันได้ขายเยอะของถูก มาดูโซลินอยด์ครับ ตัวนี้ผมขายไปถึงสี่ร้อยนะครับ แกะออกมาก็ มาดูข้างใน นี่ของถูกนะครับ ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกลูกยางโอลิงมีหกนะครับ แต่ก็ไม่มีเอ่อจระบีหล่อลื่นเลย ตัวนี้นี่เอาไปใส่กล่องสามช่ามันก็ จะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็โอโอลิงก็ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าทุกเจ้า แต่ข้อเสียคือหน้าสัมผัสนะครับ การเสียดสี มันมันไม่เร็วครับ แต่ก็เสี้ยววิ อันนี้ของเจ้าตลาดนะครับ เนี่ย ของเจ้าตลาด นี่โอลิงก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหมือนกันครับ แต่ก็มีกระบีดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็กลางๆครับ ดีขึ้นมาหน่อย มีจระบีเหมือนกัน เนี่ยแกะออกจากมาจากไอ้สองรูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนี่ยสีออก เลือดหมู อันนี้ตัวที่ผมใช้ครับ งานต่างกันเยอะนะครับ ทำไมมันเร็วกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ที่สำคัญมันใช้ได้นานครับ ตัวที่ผมใช้ เนี่ย เนี่ยโอลิงเป็นเล็ก เล็กเหมือนตัวกลาง แต่ต่างกันก็คือมี มีโอลิงอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดนะครับ เยอะกว่าชาวบ้านเขาครับ เยอะกว่าชาวบ้านเขา แล้วที่สำคัญสุดมันมันมีไส้กรองนะครับ เนี่ย ตอนลมเข้านะครับ มีไส้กรองเจ้าเดียวนะครับ นี่แหละผมบอกว่ามันดีดีคือดียังไง ดีที่สุดในโลกของผมเนี่ย แต่ราคาก็จะตึงๆขึ้นมาหน่อย แต่การใช้งานในทนนะครับ เนี่ยรุ่นนี้มันไม่มีไส้กรองนะ นะ แต่ก็ กลางๆครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่ครับ แต่ตัวนี้ก็ราคาถูกสุด เนี่ยโอลิงจะใหญ่กว่าเขา แต่ข้อเสียคือหน้าสัมผัสความเร็วนะครับ บางท่านมันมันเสียเพราะว่าไอ ตัวนี้แหละครับ มันมันไม่มีเอ่อจระบี